อ่ะเดินไปหาต้นมันสิแก้วมังกร
โอ้ย
เอาใส่ในถังถือไว้เดี๋ยวแม่พาไปดูแปะแตง
อืม เจ็บ
อ่ะตรงไปตรงนู้นตรงไปตรงตรงเปลตรงไม้หินอ่อนอ่ะ เก็บแตงไทยกัน พึ่งขึ้นจากน้ำในนานี่ไงต้นแก้วมังกร แต่เก็บลูกไปแล้วที่มันสุก อ่ะไป
มะนาวเหรอ
มะนาวยังไม่เก็บหรอกมีลูกอยู่ นี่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  เห็นลูกมันไหมมีลูกใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะ
อ๋อเห็น
มีสองหน่วยเหยียบหน่วยนี่เหยียบหน่วยหน่อยมันเลยไปเห็นเอ้าคือมีหน่วยใหญ่น้ำตุน เอาเก็บเลยมันแก่แล้ว
โอ้โห
เก็บเลย บิดเลย
โอ้ยเจ็บ
มันเป็นแตงจริงตัวนี้
เออ เบียดให้เขาในย่ายมือเขาอ่อนบาด อันมือเขาบาดบอกหอย ไหนมาโชว์สิ
โอ้ยติดไม่เล็กมัน
โอ้โหลูกใหญ่ โอเค เอาใส่ในตะกร้าเลยเดี๋ยวพาไปดู อ่ามะพร้าวนี่นี่มาเทียบกับต้นต้นอะไรนะ
โอ้มัน
ต้นพุทราไปใกล้ๆต้นพุทราสิสูงแค่ไหนแล้วถ่ายไปให้น้าโด่งดูสิหันมา โอ้ปีหน้าเราจะได้กินลูกไหม พุทราที่น้าโด่งเคยส่งมาให้เอาเม็ดมาเพาะ พุทรา
ทำไมไม่
น้ำนมอะไรสักอย่างเนี่ยไปดูมะพร้าวเราสิ
เก็บไหม
เออไปดูสิมันสุกหรือยังมันแก่หรือยังระวังนะ
ก็ว่ามันเริ่มแก่แล้วนะ
มาทางนี้มาทางนี้ มีกี่ลูกนับดูสิ กินได้หรือยัง
มีหนึ่ง สอง
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นอีก ต้นนี้ไม่มีมีแต่ต้นนี้ นี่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 
สามสี่
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะต้นที่ปลูกกับพี่โมเมที่น้าโด่งให้มา มีลูกหรือยัง
ยัง
โอ้โหแต่มันโตมากเลยอะ ดูต้นมะขามเราซะก่อนกัดมาอยู่ใกล้ๆนี่มาจับลูกมะขามเราสิมะขามเราดกมากเอาจับลูกมะขามให้ให้น้าโด่งดูสิ
เล็กแล้ว
เออมันยังไม่แก่อย่าพึ่งอย่าพึ่งไปเด็ดมันสิ มะขามดกมากปีนี้ จับเฉยๆ อ่ะทีนี้ไปดูขนุนสิโตหรือยังขนุน
ตรงนี้
เออ ก้มลงไปเห็นลูกมันไหม อยู่ด้านล่างน่ะ นี่ไง
เห็น
เออนี่ไงลูกขนุนปีนี้จะได้กินไหมปีที่แล้วแบบเน่าก่อนไม่ได้กิน
อืม